ตูมบอสนั้นก็ถูกเคลียร์เรียบร้อย ซึ่งอาสึนะคิริโตะและทุกคนก็ดีใจกันมาก และระหว่างที่อาสึนะกับคิริโตะกำลังจะแปะมือกันนั้นเหมือนเป็นการแบบ high five ปกติอ่ะ มันก็มีคนหนึ่งร้องตะโกนออกมา ก็เหมือนมาด่าคิริโตะที่ทำให้ทีมอ่ะต้องเสียเดเวลไป เพราะความเห็นแก่ตัวของคิริโตะที่ไม่ยอมบอกว่ามันเป็น beta tester แต่แรกอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนในการ์ตูนนะครับบ่นออกมา เอ้ยทำไมต้องไปเจ้านี่ด้วย เจ้านี่มันคือคนที่ปล่อยให้เดียเวลต้องตาย ไม่ใช่เหรอ แล้วจะไปชื่นชมอะไรมันทำไม ดูดิ มันยังเอา last attack bonus ไปอีก นี่มันไม่เอาเปรียบเกินไปแล้ว ใช่ไหมล่ะ เจ้า beta tester แล้วอาซึนะก็เข้ามาช่วยคิริโตะนะก็บอกว่า เออแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นก็ต้องขอบคุณเอ่อคิริโตะที่เป็นคนให้ เพราะว่าเขาเคยอยู่ใน beta tester มาก่อนนะ แล้วไอ้ข้อมูลพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้อยู่ในหนังสือด้วย แล้วถึงแม้ว่าไอ้ข้อมูลที่ว่า เออเราได้มาจะต่างกันคิริโตะนั้นเขาก็ได้ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีในการที่จะปกป้องและแก้ทางให้ได้มากที่สุดด้วย ถ้าไม่มีเขาเราอาจจะตายกันหมดก็ได้ แล้วเหมือนกับคิริโตะเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้อาซึนะต้องเหมือนกับมาแบกรับภาระแล้วก็ถูกเอ่อคนมองร้ายไปด้วย เขาก็เลยแกล้งต่อว่าไปเลยแล้วก็ทำเหมือนกับว่า เขานั้นรับผิดอยู่คนเดียว เขาก็เลยบอกว่าอย่าเอาฉันไปรวมกับคนพวกนี้เลยแต่รู้ไหมว่าอาซึนะเป็นแค่มือใหม่ แล้วก็นะถึงฉันจะเป็น beta tester แต่ฉันก็ต่างจากพวกนั้นเยอะเลย เพราะเทคนิคและการเดินเกมของฉันมันไม่เหมือนจากพวกนั้นฉันสามารถไปถึงชั้นสูงๆที่คนอื่นไม่สามารถไปได้ ฉันรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ แล้วพอคิริโตะพูดอย่างนี้ทุกคนก็แบบหงุดหงิดมาก แล้วเขาก็ต่อว่าคิริโตะครับว่าเอ้ยนี่นายมันแย่กว่า beta tester อีกนะนี่มัน beater ชัดๆเลยเฮ้อฟังดูดีนี่ ใช่ ฉันนี่แหละ beater หลังจากนี้อย่าเอาฉันไปรวมกับพวก beta tester พวกนั้นเด็ดขาด อย่างฉันก็รู้นะว่าในพวกนายก็มีพวก beta อีกพวกกากๆอย่างพวกนายหลายคนอะที่อยู่ใน beta ฉันก็รู้จะเจอพวกลูกน้องบอสตัวเล็กๆยังสู้ไม่ไหวอะ แล้วเอกิลเขาก็เข้ามาบอกว่าเออเธอรู้ใช่ไหมว่าจริงๆคิริโตะเขาไม่ตั้งใจจะพูดอย่างนั้นหรอกอาสึนะก็เออฉันรู้ฉันรู้จริงๆเขาก็พูดเพื่อปกป้องฉันแหละ เอกิลเลยฝากให้อาสึนะออกไปคุยกับคิริโตะในระหว่างที่คิริโตะเนี่ยกำลังเดินทางไปเพื่อไปเปิดประตูชั้นบอสบอสที่สองคิบะโอะเลยฝากข้อความให้อาสึนะช่วยไปบอกคิริโตะหน่อย โอ้แล้วเขาก็ออกมาตรงข้างหน้า ทุ่งหญ้าก่อนที่จะเดินขึ้นไปชั้นที่สองครับ ฉากนี้ผมชอบมากเลย ตอนนี้พวกเขาก็ได้ยืนอยู่ที่จุดสูงสุดของชั้นที่หนึ่ง และได้มองออกไป นี่นาย จะมีข้อความจากเอกิลนะ อ้าวเธอเองเหรอ เอกิลฝากบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปสู้กับบอสชั้นที่สองด้วยนะ เดี๋ยวตามมา แล้วคิบะโอะก็ฝากให้มาบอกนายด้วยว่า ครั้งนี้นายจะช่วยฉันไว้ แต่ว่าครั้งหน้าฉันต้องทำทุกอย่างเอง ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก นั่นสินะ เออแล้วก็มีอีกอย่างจะบอกก็คือ เออ เออจริงๆ <coughs> ฉันก็มีจะบอกเหมือนกัน คือ ฉันขอโทษนะ ที่จู่ๆก็สั่งให้นายต้องมาแบกรับภาระทุกอย่าง ฮะไม่หรอกไม่หรอก ฉันทำให้เกิดปัญหาทุกอย่างเองไม่ใช่ความผิดเธอ โอ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก จริงๆนะถ้าไม่ใช่คำพูดที่เธอพูดตอนนั้นอ่ะคนคงถอยทัพกันหมดแล้ว ผมยังคิดเลยด้วยซ้ำอ่ะว่าเธอมีพลังอ่ะที่จะสามารถรวบรวมทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันได้ skill นี้สำคัญยิ่งกว่า skill ดาบอีก มันคือสิ่งที่ผมเองก็ยังไม่สามารถทำเองได้เลย มันเป็นความแข็งแกร่งที่มีคุณค่ามากๆจำไว้เลยนะ ถ้ามีคนมาชวนเธอเข้ากิลด์ที่ดีๆ ให้เข้าเลยนะ อย่าทำให้พวกเขาผิดหวัง ถึงจะเป็นโซโล่แบบฉัน มันก็มีขีดจำกัดอยู่อาสึนะก็เลยตอบไปบอกว่าเขาจริงๆแล้วเขามีเป้าหมายในชีวิต ที่ไม่ใช่เรื่องนั้น แต่เป็นเรื่องอื่น แต่เป็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาต่างหาก อะไรเหรอ คือความลับน่ะ แต่ฉันจะใบ้ให้ก็ได้นะ นายเป็นคนสอนฉันเองอะแล้วฉันดีใจมากเลยนะ อ๋อ เธอหมายถึงขนมปังและครีมมันเหรอ แล้วก็ไอเรื่องไอห้องอาบน้ำมันเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้น แล้วก็ก่อนจะไปมีเรื่องอย่างหนึ่งที่ฉันต้องรู้จากนายให้ได้ อะอะไรนั่นเหรอ ก็ชื่อของนายไง นายเรียกชื่อฉันแบบเด้อๆในตอนที่กำลังสู้กับบอสอยู่อะ แล้วมันไม่ยุติธรรมเลยที่นายรู้ชื่อฉันทั้งที่ฉันไม่รู้ชื่อนาย หรือไม่ ฉันก็แค่ถูกหลอกให้ใช้ไปงั้น แล้วก็ไม่มีคุณค่าอะไรทั้งนั้น อ๋ออ๋อผมเข้าใจละ นี่คือครั้งแรกที่เธออยู่ในปาร์ตี้ใช่ไหมล่ะ โอเคนั้น ดูตรงหลอดเลือดตรงนี้นะ username หรือชื่อมันจะเขียนอยู่ข้างใต้นั้นเนี่ย ตรงไหนเหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่งหันหน้าสิ มันจะอยู่ตรงเนี้ย ลองเหลือกตาไปดู คิริโตะ อ๋อ แสดงว่าชื่อมันก็เขียนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนี่ คิริโตะคุง ใช่ เออคือ นี่ อ๋อ เออ เออจะว่าไป มุมข้างบนนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แหมเพิ่งสังเกตนี่ แหม <laughs> โอเค งั้นฉันได้พูดสิ่งที่ต้องการจะพูดแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันกลับไปก่อนนะ โอเค โอเค ไว้เจอกันใหม่อาสึนะ ฉันจะไปละ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะตามเธอไปเร็วๆอาสึนะก็ได้กลับเข้าไปในห้อง แล้วก็ได้ไปคุยกับเอกิวที่แอบฟังอยู่ตลอด แล้วตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ